สวัสดีครับ ผมน้องทิวลูกแม่เรืองนะครับลำดับครั้งที่ 106 นะครับอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมแปลงนาของแม่เรืองนะครับ สวัสดีลุงป้าน้าอานะครับ วันนี้พบกับน้องทิวนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมแปลงนาของแม่เรืองนะครับ แม่เรืองเนี่ยก็ได้เริ่ม ต้นใช้จากการฉีดเทนเดอร์ก่อนเลยนะครับ เทนเดอร์ก็จะช่วย ย่อยสลาย ตอซังย่อยสลายเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ แล้วแม่เรืองก็ได้หว่านปุ๋ยใบหยกนะครับ ปุ๋ยใบหยกเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยระเบิดดินนะครับ ดินแน่นดินตึงนะครับ ดินเป็นกรดดินเป็นด่างนะครับ ปุ๋ยใบหยกของเราก็จะช่วยได้นะครับ และปุ๋ยใบหยกของเราเนี่ยทำมาจากแร่ธาตุภูเขาไฟนะครับ ยาฮอร์โมนกิ่งทองนะครับ ก็จะ ช่วยทำให้ใบตั้งนะครับ ทำให้ใบตั้งนกหนูแมลงไม่มารบกวนนะครับ ดูเลยครับ และรากข้าวที่ดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมถอนให้ดูนะครับ รากข้าวที่ดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมดึงก่อนนะครับ รากข้าวที่ดีต้องเป็นรากข้าวแบบนี้นะครับ รากข้าวแบบนี้ก็คือรากฝอยนะครับ รากก็จะยาวเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือรากข้าวที่ดีนะครับ และเราจะมาเปรียบเทียบนะครับ รากข้าวอันนี้ใช้แบบว่า ไม่มีสารเคมีนะครับ แล้วมาดูแปลงนาอีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือแปลงนาเขาก็ได้ใช้ เคมีนะครับ เขาใช้เคมีหมดเลยทุกอย่างนะครับ ดูครับมีหญ้าเห็นไหมครับ หญ้ากำลังขึ้นมาเป็นขุยๆเลยเห็นไหมครับ ดูครับ แล้วมาดูนะครับ แปลงนาของแม่เรืองนะครับ เห็นไหมครับ มีหญ้าไหมครับ อันนี้ก็คือ หว่านปุ๋ยใบหยกนะครับ มันก็จะไปช่วยทำให้กอใหญ่นะครับ มันก็จะเบียดต้นหญ้านะครับ ดูเลยครับ ทำให้รากยาวด้วยนะครับ ปุ๋ยใบหยกของเรา ถ้าจะอยากจะสั่งซื้อนะครับ โทรมาที่เบอร์ 0851321238 นะครับ โทรมากันได้เลยนะครับ และฝากกดติดตามช่อง YouTube ของน้องทิวใบหยกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ